สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญห้าบาท ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ คือพูดง่ายๆคือว่า ไม่ค่อยมีเวลานะครับทำงานไปด้วยนะครับท่านจะเวลาไหนที่จะมาทำการล้างก็คงจะลำบากหน่อย สำหรับผมทำงานทุกวันครับไม่มีวันหยุดนะครับท่านเมื่อก่อนในวันอาทิตย์หยุดแต่ตอนนี้รู้สึกว่าของจะขายดีขึ้นผิดปกติก็เลยเปิด ทุกวันไปเลยครับอย่างนี้แหละครับท่าน มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะมา ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้ ได้มาเมื่ออาทิตย์ก่อนนี้เองครับ สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับ ดูสิครับเนี่ย เห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนครับว่าเป็นแบบไหนครับ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย นี่ครับเก้าเหลี่ยมนะครับคิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ย คิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับ นี่ครับมาดูกรอบเฟืองนี่เห็นเลยชัดเจนเลยครับว่าทองแดงหรือกับอะไรครับ คิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับสวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่นับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมแบบนี้นะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก่อภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน รัชกาลที่เก้านะครับ เรามาดูบรมรูปของท่านดูสิครับว่าคมชัดเจ๋วขนาดไหนสวยงามมากครับท่านมีรอยบุบรอยบี้อยู่แต่นิดๆหน่อยๆนะครับนี่ดูสิครับ ไล่จากด้านล่างเนี่ยขึ้นไป บนนี้ครับแล้วก็พระเศียรเบื้องหน้าพระองค์ท่านแล้วก็พระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็ด้านหลังไล่ลงมาครับสวยงามขนาดไหนครับคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับเหรียญนี้ ถ้าล้างออกแล้วจะเห็นความสวยงามทัดตีเลยครับท่าน แบบนี้สิครับที่นักสะสมก็ตามหาทุกวันนี้ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างสำหรับเหรียญนี้ครับนี่ครับโอ้โหดูใกล้ไปเลยดีกว่าครับเหรียญห้ารู้สึกว่าเหรียญนี้จะโอเคอยู่นะครับก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับเนี่ยแต่ไม่ถึงกับเยอะครับ รอยบุบรอยบี้มีแน่นอนครับ นี่ครับขอบเฟืองสลับเรียบเอ้ยพูดผิดครับขอบเฟืองเฉยๆนะครับท่านไม่ใช่เหรียญสิบบาทนี่เหรียญห้าบาทนะครับ เคยตัวแล้วครับผมพูดมั่วเลยเนี่ยนี่ครับ สวยงามนะครับขอบเฟือง นี่ขึ้นผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้ครับ โอเคนะครับ ใช้ได้ทีเดียวครับความสวยงามมีเยอะทีเดียวครับสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้ครับเรามาดูด้านหลังครับว่าจะเป็นปีพศอะไรนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับมาดูด้านหลังครับนี่ครับชัดเจนนะครับ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่าน สองห้าสามเจ็ดนะครับท่าน นี่ครับ ปีสองห้าสามเจ็ดนะครับท่านไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสามเจ็ดเนี่ย ส่วนตรงกลางนี่คือ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับเนี่ยวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับดูสิครับเนี่ยวัดเบญจมบพิตรนี่จะสวยงามขนาดไหนครับ เห็นรอยนูนขึ้นมาอย่างชัดเจนครับดูใกล้ยิ่งสวยงามเลยครับท่านท่านสังเกตดูให้ดีๆครับที่ ปลายเจดีย์นี่ขึ้นมานี่ครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับท่านปลายเจดีย์ขึ้นมาครับ นี่ครับ ต่ำลงมาอีกนิดนี่ครับคือกระเบื้องกับกระเบื้องกับแล้วดูสิครับว่ากระเบื้องเหรียญนี้ จะมีรอยขีดอยู่ตรงหัวใบไม้ไหมไม่มีครับ ปกตินี่จะมีครับไม่มีครับเหรียญพระเศียรเด็กเหรียญนี้ไม่มีครับราคาก็อยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ยนี่ครับ ถ้ามีแล้วก็ไม่มีราคาครับแต่สำหรับเหรียญนี้ไม่มีครับมีราคาสูงกว่าเดิมแน่นอนครับท่าน ห้าบาทแล้วก็ห้าบาทไทยนะครับห้าบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สองห้าสามเจ็ดจำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านสี่แสนสี่หมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านสี่แสนสี่หมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนะครับอยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทครับท่านเพิ่มจากเดิมมาห้าสิบเพิ่มมาอีกสิบบาทเป็นหกสิบบาทไปแล้วครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้แล้วครับตกอยู่ที่เหรียญละ สิบ สิบสองบาทถึงสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ